นี้นะครับ เมื่อปั่นมาแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าสิพาพี่น้องมาปลูกเห็ดนะครับ เป็นเห็ดนะครับ ที่เฮาเก็บได้มาจากโคกจากป่านะครับ แต่ว่าเฮาอยากเอามาปลูกนะครับ ไว้ในฮั้วในสวนนะครับ อยากมาปลูกไว้ในฮั้วในสวนในนาของเฮานะครับ สิบ่ได้ไปเก็บไกลนะครับ ถ้าว่ามันเกิดมานะครับ ก็เป็นประเภทเห็ดดินนะครับ เห็ดกอ เห็ดเผิ้งต่างๆ นะครับ เฮาสามารถนำมาปลูกได้นะครับ เก็บได้ดอกมันมาแล้วก็บ่ต้องล้างนะครับ เก็บมานะครับ ทั้งดินทั้งฮากเลยนะครับ บ่ต้องล้างนะครับ เมื่อเฮาได้ดอกเห็ดมาแล้วนะครับ ได้น้อยได้หลายก็แล้วแต่นะครับ เฮาก็นำมาปั่นกับน้ำนะครับ ส่วนน้ำที่สิปั่นกับดอกเห็ดนะครับ ต้องเป็นน้ำฝนนะครับ น้ำธรรมชาตินะครับ บ่ใส่น้ำประปานะครับ เพราะว่ามันอาจสิมีคลอรีนนะครับ ต้องการน้ำธรรมชาตินะครับ เป็นน้ำฝน น้ำบ่อนะครับ น้ำสระนะครับ เอามาปั่นผสมกับดอกเห็ดนะครับ ใส่เครื่องปั่นปั่นนะครับ ก็สิได้ลักษณะนี้นะครับ เมื่อปั่นมาแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องมีนะครับ นั่นก็คือปุ๋ยคอกนะครับ หรือว่าขี้งัวขี้ควายนะครับ ต้องมีนะครับ ในการปลูกเห็ดนะครับ เมื่อได้น้ำเชื้อนะครับ นี่เรียกว่าน้ำเชื้อนะครับ น้ำเห็ดนะครับ เฮาปั่นแล้วนะครับ เฮาก็เอาไปปลูกนะครับ บริเวณต้นไม้นะครับ ใต้ต้นไม้ บริเวณฮากไม้นะครับ ซึ่งต้นไม้นะครับที่เฮาสิไปปลูกนะครับ สิให้ดีนะครับ ก็ให้เป็นต้นบากนะครับ ต้นบาก ต้นยางนะครับ ต้นจิกจั่งซี้นะครับ หรือว่าต้นก่อนะครับ ก็มีนะครับ เพราะว่าต้นไม้เหล่านี้นะครับ มันก็สิเอื้อในการเกิดเห็ดประเภทซุมนี้นะครับ ซุมเห็ดดิน เห็ดต่างๆ นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ วิธีการปลูกนะครับ เราก็สิพาไปเบิ่งในสวนนะครับ ว่าสิปลูกหม่องใดนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็มาฮอดหม่องเฮาสิปลูกแล้วครับ สิปลูกใต้ต้นสักน้อยนะครับ เป็นอันดับแรกนะครับ ซึ่งเฮาก็สิเลือกหม่องนะครับ บริเวณใต้ต้นไม้นะครับ ใกล้ๆ ฮากไม้นะครับ โดยการขุดลงไปก่อนนะครับ แล้วก็เทน้ำเชื้อลงไปนะครับ ตามด้วยปุ๋ยคอกนะครับ ด้วยขี้งัวขี้ควายนะครับ แล้วก็ถมนะครับ นะครับ ต้นที่เราสิปลูกต่อไปก็คือต้นบากนะครับ ต้นนี้นะครับ อยู่ติดกับต้นไผ่นะครับ เดี๋ยวเราสิปลูกตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปก็สิเป็นต้นบากน้อยนะครับ ที่มันเกิดเป็นแถวอยู่ข้างสวนนะครับ ข้างสวนไผ่นะครับ มันเป็นต้นบากน้อยนะครับ เพิ่งเป็นหมากมันนะครับ ปลิวมาเกิดนะครับ ก็สิเอาเชื้อเห็ดมาใส่ไว้นะครับ เพื่อว่าอนาคตข้างหน้านะครับ อาจสิได้กินเห็ด เพราะว่าเป็นป่าอยู่นะครับ หลายต้นนะครับ ครับ การปลูกเห็ดก็มีวิธีการส่ำนี้แหละนะครับ ก็คือเก็บเอาดอกเห็ดนะครับ ที่เราต้องการสิปลูกนะครับ เอามาปั่นผสมกับน้ำนะครับ แล้วก็เอามาฝังไว้ใต้ต้นไม้นะครับ ที่เราสิปลูกนะครับ แล้วก็โปกด้วยฝุ่นปุ๋ยคอกนะครับ หรือว่าขี้งัวขี้ควายนะครับ แล้วก็เอาดินกลบนะครับ ส่ำนี้นะครับ ปีต่อไปเราก็อาจสิได้กินเห็ดนะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องบ่าวเฒ่านำแน่นะครับ เป็นกำลังแรงใจนะครับ เอาไว้พ้อกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ